แพ้ไรฝุ่นอาการของเด็ก
จะเป็นแบบนี้
ใช่ <laughs> ใช่เหมือนเลย
ก็คือเครื่องดูดไรฝุ่นแบบนี้ดูดแล้ว
เออก็ก็ดูดตุ๊กตาก็ได้นะ ไหนมาลองดูซิโซฟาก็คือโซฟาใช้มาหนึ่งเดือนหลังจากดูดฝุ่นครั้งล่าสุดก็มีเนาะ
แบตเตอรี่หมดแล้ว
ใช่ใช่เราดูดมาเยอะแล้ว เนี่ยมันก็จะมีฝุ่นอยู่พอสมควร เหมือนกัน นี่แล้วแดนนี่ก็จะช่วยทำให้ฝุ่นฟุ้งกระจายยิ่งขึ้น อ้าว
โอ้ยรู้สึกจะเห็นชัดเลยนะ
ชัดเลยชัดเลยเออเยอะเยอะเยอะหมอนอันเนี้ยเยอะ
เพราะวันนั้นไม่ได้ให้เขาดู
อ่านี่ถอดออกมาแล้วฝุ่นเพียบเลยอ๋อ อ๋อเนี่ยฝุ่นมันก็จะติดอยู่ข้างๆ
เจมี่ไม่อยากไม่อยากให้เอาเอา
ดูดิ นี่ค่ะใส่แบบนี้ไปก็จะกันไรฝุ่นได้แล้วน่ารักจัง
บู
กันไรฝุ่น
ไล
<laughs> ดูน้องอีก เอออันนี้ก็คือผ้าป้องกันไรฝุ่นวิธี
ไลบู
นี่คือวิธีการใช้ผ้าป้องกันไรฝุ่นที่ถูกต้องแล้วทีนี้ไรฝุ่นก็จะไม่เข้ามาในหัว
ไล
<laughs> แล้วเราก็จะปลอดภัยสะอาดปลอดภัยจากไรฝุ่นดีไหมหรือ
เดี๋ยวมันก็เข้าหน้าปะ
<laughs> งั้นก็ต้องปิดจมูกไว้ดิ
แค่วัน
จมูก <laughs> สรุปก็คืออันไหนซักได้ซัก อันไหนซักไม่ได้ก็
ดู
ดูด หรือว่าถ้าอันไหนใส่ผ้าปูที่นอน กันไรฝุ่นได้ก็ใส่ผ้าปูที่นอนกันไรฝุ่นเพราะเมื่อกี้เราพิสูจน์กันมาแล้วว่าพอใส่ผ้าปูที่นอนกันไรฝุ่นปุ๊บเราเอาเครื่องดูดไรฝุ่นมาลองดูดดูก็ไม่มีฝุ่นเลยใช่ไหม
ไม่มีอะไรฝุ่นเลย
เออเอา สวัสดีครับ
ไม่เห็นสคริปต์คืออะไร
ก็นี่ไงสคริปต์ก็คือตั้งไว้ตรงนี้เราก็ตั้งสคริปต์ไว้ตรงนี้แล้วเจมี่ก็อยู่ตรงนี้ แล้วแดนนี่แดนนี่มาสวัสดีครับก่อนเร็ว
สวัสดีค่ะ
ดีค่ะ
ไหนมาเร็วสวัสดีครับแดนนี่มาสวัสดีครับเร็วมาแดนนี่เอาเก้าอี้มาเลยอ่ะช่วยน้องหน่อยช่วยน้องหน่อยช่วยน้องหน่อย
ไม่ต้องช่วย
เอ้ยไม่ลูกบอลอยู่ข้างใต้มันวางไม่ได้ เออ
เราคาบลูกบอลเลย
อ่ะแดนนี่มาสวัสดีครับเร็ว
สวัสดีค่ะ
อ่ะแดน อ่ะหนึ่งสอง
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
อ่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ รีวิวอะไรกันครับ
พรีเมียม
Perfect แต่เราเราจะมารีวิวการปฏิบัติตัวสำหรับเด็ก นี่แคะจมูกอย่างนั้นใช่อาการของเด็กอาการของเด็ก
แพ้ไรฝุ่น
แพ้ไรฝุ่นอาการของเด็ก
จะเป็นแบบนี้
ใช่ <laughs> ใช่เหมือนเลยเออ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 ปีก่อนเจมี่ไม่เป็นเลยรู้ป่ะก่อนโควิดอ่ะเออเจมี่ก็ใช้แคะจมูกมามาก็คิดว่าไม่มีอะไรไง
แบบนี้จริง เออ
แต่พอช่วงโควิดมามาสั่งว่าห้ามเอามือแคะจมูกเจมี่จำได้ปะเพราะว่ามันเดี๋ยวเดี๋ยวมือมันสกปรกแล้วแคะจมูกมันจะติดจมูกเจมี่ก็เลยทำท่า
เออ
แล้วเจมี่ก็ติดท่านี้ตลอดเวลามาก็เลยบอกมันต้องผิดปกติป๊าป๊าบอกว่ามันต้องผิดปกติอะไรแน่ๆเราก็เลยไปตรวจที่
โรงพยาบาลกรุงเทพ
กรุงเทพคริสเตียนแล้วคุณหมอก็บอกว่า
แพ้ไรฝุ่น
นี่ก็คือแบบวิธีการตรวจใช้เขาเรียกว่าวิธีการตรวจอะไรคะ
วิธีการตรวจอะไรอ่ะ
แบบ
Skin prick test
Skin prick test เขาทำยังไงอะ
ก็คือเขาจะเจาะเขาจะสะกิดแบบนี้ตุ๊บแล้วก็เขี่ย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 แล้วเป็นแบบนี้แล้วก็แล้วก็วางสารที่มันเป็นไรฝุ่นอะไรเนี้ย
อ๋อ คือเขาเอาใช้เข็มสะกิดกิ๊กเป็นจุดๆใช่ไหมเป็นจุดๆ แล้วเขาก็เอาสารที่ที่น่าจะแพ้มาสะกิดสะกิดสะกิดดู
แล้วก็ ละ หยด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 แล้วก็เช็ดลงไปให้ให้มันเข้าไปในร่างกายเรา
เออ แล้วก็ดูว่าแพ้ไหม
ถ้าแพ้ก็คือก็คือ
ขึ้นเป็นบวม
ขึ้นเป็นบวมแบบเยอะกว่า มีแบบใหญ่กว่าอันนี้
ใหญ่กว่าฮิสตามีนก็คือก็ถือว่าอันนั้นแพ้ค่ะจะดูท่าเล่นเลย
แล้ว ที่ที่บวมขึ้นมาแบบไม่ ใหญ่ไม่เท่าฮิสตามีนหรือว่า ฮิสตามีนก็คือจะแพ้ในอนาคต
อ๋อ ก็คือมีมีมีปฏิกิริยาเล็กน้อยก็อาจจะแพ้ได้แต่แพ้ในอนาคตของเจมี่แพ้ในอนาคตมีอะไรมั่ง
แมลงสาบใหญ่
ก็คือแบบพวกมดแมลงสาบอะไรแบบสกปรกสกปรกก็ต้องระวังเนาะแต่ว่าไรฝุ่นเนี่ยแพ้แน่นอน รอแค่สิบห้านาทีก็ขึ้นเลยดังนั้น
แพ้เฉียบพลันเลย
ใช่แพ้แบบเฉียบพลันมันก็ไม่ถึงกับเฉียบพลันนะอ่ะโอเคแล้วดังนั้นคุณหมอเขาก็เลยให้วิธีการปฏิบัติตัวสำหรับเด็ก ที่แพ้อ้าว พังแล้ว
พังแล้วพังแล้ว
<laughs> พังแล้ว
พังแล้ว
อ้าว โอ้เดี๋ยวอ่าซ้อมให้ซ้อมให้ซ้อมให้
เดี๋ยวจะมี
โอเคอ่ะซ่อมให้น้องเรียบร้อยแล้วเราก็มารีวิวกันต่อได้อ่าถึงไหนนะแพ้แล้วไรฝุ่นมันคืออะไรเจมี่
ไรฝุ่นมันเป็น มันเป็นสิ่งมีชีวิตเล็กๆที่มองด้วยตาเปล่าก็คือมันจะ มันจะเกาะอยู่ตามผ้าแล้วมัน มันกินฝุ่น
อย่างเงี้ยใช่ไหมแบบอย่างงี้ก็มีฝุ่นเกาะมันกินฝุ่นเป็นอาหาร
อืม
แล้วมันก็จะแล้วนอกจากฝุ่นเนี่ยมีอะไรอีกที่ไรฝุ่นกินเป็นอาหาร
ไม่รู้
ก็ก็คือแบบฝุ่นที่ที่ติดตัวสมมติเราออกไปนอกบ้านใช่ป่ะฝุ่นมันติดเสื้ออีกพังอีกแล้ว
หยุ ด หยุด หยุด หยุด
อ่ะหลุดหลุดหลุดอ่ะเล่นเบาๆหน่อยสิ
หยุด หยุด หยุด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 
โอเค สมมติว่าเราออกไปนอกบ้านฝุ่นมันติดตามเสื้อผ้าร่างกายเราแล้วผิวหนังเราก็จะมีเหงื่ออะไรอย่างงี้ใช่ป่ะ ไรฝุ่นก็จะกินเหงื่อบนผิวหนังหรืออะไรเงี้ยเป็นอาหารเหมือนกัน
หยุดแล้ว หยุดแล้วมีอีกแล้ว
ไม่หลุดแล้วนี่ก็ใช้ได้อันนี้มันใช้ได้อยู่แล้ว
ไม่ได้
ได้ดูเองเบาๆหน่อยเถอะ
เออเบาๆ
โอเค อ่ะ ดังนั้นก็คือต้องรักษาความสะอาดแล้วก็อย่าให้พยายามที่บ้านก็ใช้เครื่องดูดฝุ่นดังนั้น
อีกเอ เออเธอ อย่างมาม่าเนี่ยไม่ชอบอาบน้ำ
เอ้ยแล้วไง
อย่างมาม่าเนี่ยไม่ชอบ
<laughs> ฟ้องท่านผู้ชมเหรอ
น้ำปูต้ม
<laughs> ไม่อาบน้ำไม่ได้ โอเคแล้วก็ทุกอย่างในบ้านต้องเปลี่ยนเป็น
ทุกอย่า ง กันไรฝุ่น
แบบกันไรฝุ่นทั้งหมดอย่างโซฟาก็โซฟาผ้าอย่างเงี้ยจริงๆแล้วคุณหมอก็แนะนำให้เปลี่ยนเหมือนกัน
แต่เจมี่ยังไม่ได้เปลี่ยน
ใช่เพราะว่าเราใช้วิธีดูดไรฝุ่นเอาเราก็ใช้เครื่องดูดไรฝุ่นมาดูดเราใช้เราจ้างคนมาดูดไรฝุ่นเลยแหละวันนั้นวันนั้นที่คนมาดูดเนี่ยดูดทั้งบ้านเป็นยังไงมั่ง
ดีขึ้น
ดีขึ้นแล้วฝุ่นเยอะแค่ไหนอะ
กับนี่ครับครึ่งที่นอน การทำความสะอาดที่นอนของเราคือจะทำทั้งด้านบนด้านล่างด้วย แล้วก็ด้านขอบด้านข้างหมดเลย
เจมี่บอกอยากดูด้วย
อ่ะอยากดูด้วยไอ้ตัวนี้แหละไอ้ตัวต้นเหตุใช่ไหม
อยากดู
อันนี้จะเป็นสาเหตุเลยครับผมว่าครับ
อยากดูด้วย ไหนพาไปดูอะไรคะวันนี้พี่เขา
นี่คือไรฝุ่นในเตียงเจมี่
เออวันนี้พี่เขามาดูดไรฝุ่นในห้องเจมี่อ่ะไหนพี่เจมี่พาเดินเข้าไปดูเลย นี่โอ้โห ก็ดูในดูในนี่ได้ใช่ไหมว่าพี่เขาบอกมีไรฝุ่นอยู่
ล้านตัว
เป็นล้านเลยเนี่ยโอ้โห นี่ก็คือเตียงของป๊าป๊า
ครับผม ครับผมแล้วก็ด้านล่างจะเป็นชั้นฝุ่นนะครับผมจากน้ำใสๆฝุ่นก็จะเป็นมวลที่มันหนักมาโดนน้ำปุ๊บมันก็ตกตะกอนลงเลยนะครับผม
อืมนี่ก็คือไรฝุ่นที่อยู่ในเตียงเจมี่นะคะโอเคเตียงเราอ่ะดูซิโอ้ไม่น่าล่ะจมูกก็เลยกลายเป็นแบบนี้เลยฟึดฟัดฟึดฟัด
จะไม่เห็นฝุ่นน้ำสีดำเลย
ดำปีแน่นเลยตอนนั้นเราก็เลยจ้างมาคน
แล้ว
หลุดอีกละ
แล้ว
โอเคอ่ะแล้วก็
ดูแล้
เปลี่ยนเปลี่ยนเป็นเป็นแบบ
ว อันนี้คือ perfecta ที่ดีมาก
ผ้าปูที่นอน ดีมาก
เจมี่รู้สึกคือเจมี่รู้สึกแบบดีขึ้นมากแต่ยังเป็นอยู่แต่ว่าดีขึ้นมากเลยอะ
ใช่ใช่ดีขึ้นมากเลยเพราะว่าเมื่อกี้เราเอาเครื่องดูดไรฝุ่นใช่ไหมเราใช้มาเดือนหนึ่งละอันนี้ มันเราใช้มาเดือนหนึ่งแล้วเราเอาเครื่องดูดไรฝุ่นมาลองดูดดูสรุปว่าก็ไม่มีฝุ่นเลย ครบหนึ่งเดือนแล้วก็จะซักนะคะอ้าว นี่เดี๋ยวลองมาเทสดูดกันว่าครบหนึ่งเดือนแล้วเนี่ยอ้าวพี่เจเม่ พี่เจเม่ ครบหนึ่งเดือนแล้วจะมีฝุ่นไหมผ้าผ้ากันไรฝุ่นจะกันไรฝุ่นได้ไหม น่าจะได้อยู่ล่ะ
แล้วต้อง
มองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะน้อยมาก น้อยมาก ก็คือสองชั้น topper ก็คือแทบจะไม่มีเลยแสดงว่าผ้ากันไรฝุ่นได้ผลอยู่ เออนี่ก็คือจะเป็นการทำให้ไรฝุ่นกระจัดกระจายพี่เจมี่จะได้แพ้ยิ่งขึ้นนะครับนี่ เย้ นี่แล้วแดนนี่ก็จะช่วยทำให้ฝุ่นฟุ้งกระจายยิ่งขึ้น แดนนี่ไม่ช่วยไม่ช่วยพี่เจมี่หน่อยเหรอพี่เจมี่เขาแพ้ไรฝุ่นนะห้ามโดดเตียงสิ ไม่เป็นไรอ่ะพอแล้วเจมี่ไหนมาลองดูซิโซฟาก็คือโซฟาใช้มาหนึ่งเดือนหลังจากดูดฝุ่นครั้งล่าสุดก็มีเนาะ
แต่ยังไม่หมด
ใช่ใช่เราดูดไปเยอะแล้ว เนี่ยมันก็จะมีฝุ่นอยู่พอสมควร เหมือนกัน แต่ว่าเตียงเมื่อกี้ดูดแล้วไม่มีฝุ่นเลยถือว่าผ้ากันไรฝุ่นใช้อ้าวทำท่าจมูกยึกยักอีกแล้ว
ฉีดยัง
ยังไม่ได้ฉีดยา test กับหมอนอากงซิว่าเครื่องใช้ได้ไหม
เอาออกมาอีกชั้นหนึ่ง
จะเจมี่ลุกออกมาก่อน
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยว
เจมี่ต้องดูดให้มันเป็นทิศทางหน่อยดิเออดูดไปขอให้มันสุดทางอย่างเงี้ย อ้าว
เห็นชัดเลย
ชัดเลยชัดเลยเออเยอะเยอะเยอะหมอนอันเนี้ยเยอะ อืม แดนนี่ช่วยพี่เจมี่ดูดไหมหมอนอากง พี่เจมี่เบาๆอย่ายกอย่างนั้นอย่าเยอะฝุ่นยิ่งกระจัดกระจายตัวเองก็แพ้อยู่ด้วย อ้าว
ลองคนเดี๋ยวกลับข้างด้วยนะ
เออไหน ไหนลอง stop ก่อนซิลองลองส่องที่เครื่องดูซิว่าเป็นยังไงมั่งเมื่อกี้ล้างมาสะอาดสะอาดเลยใช่ไหม ไหนนี่โอ้เนี่ยฝุ่น
ฝุ่นหรือไรฝุ่น
ฝุ่นฝุ่นเพียบเลยเต็มเต็มกล่องเลย อ่านี่ถอดออกมาแล้วฝุ่นเพียบเลยโอ้ย เคลียร์หน่อยซิเอาอะไรมาเคลียร์หน่อยไหม อ๋อเนี่ยฝุ่นมันก็จะติดอยู่ข้างๆ
เจมี่ไม่อยากไม่อยากให้เอาเอาเข้าถังขยะ ไม่อยากให้เอาไรฝุ่นเข้าถังขยะ
ได้เดี๋ยวให้พี่จิ๊บเก็บไปทิ้ง
ใช่
ก็คือคุณหมอแนะนำว่าอันนี้เป็นีผ้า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 ป้องกันไรฝุ่นซักเดือนละครั้ง
อี อ อันนี้เขาบอกว่าโนหนึ่งเลยนะ
โนหนึ่งคืออะไรไม่เอา no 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 อย่าง
เออก็คือเลขที่หนึ่ง
เลขที่หนึ่งก็คือ Perfecta
ที่หนึ่ง
เป็นเลขที่หนึ่ง
เป็นที่หนึ่ง
อ๋อขายดีอันดับหนึ่งอะไรอย่างงี้ป่ะในเมืองไทย โอเค โอเคก็คือมีสองแบบแบบพรีเมียมกับเป็นแบบธรรมดาแบบพรีเมียมดีกว่าแบบธรรมดายังไง
Happy พรีเมียมมันจะนุ่มกว่า Happy
เนื้อผ้ามันจะลื่นกว่าแล้วมันก็จะมีสีสีด้วย
Happy
สำหรับบางคนเขาจะใช้แบบแบบพรีเมียมนี่คือใช้ข้างนอกเลยไม่ได้ใช้ข้างในแต่ของเราเนี่ยใช้เป็นแบบ
I M M M
ใช้แบบธรรมดาใช้ข้างใน
M M M
ส่วนแบบพรีเมียมอ่ะใช้เป็นแบบ
M M M
แทนผ้าแทนผ้าปูได้เลย แต่เราใช้ข้างในเราใช้แบบพรีพรีเมียมแต่ใช้ไว้ข้างในเพราะว่าอะไรรู้ไหม
ใช้แบบพรีเมียมแต่ใส่ไว้ใส่พรีเมียมไว้ข้างใน
ข้างในแล้วก็ใส่ผ้าปูเตียงไว้ข้างนอกอีกทีหนึ่ง ทำไมถึงทำอย่างนั้นรู้ไหม
ทำไม
เพราะว่าอันเนี้ยเขาการันตีในเนี้ยเขาบอกว่าเขาการันตีซักได้สามสิบครั้งอายุการใช้งานคือสามารถป้องกันไรฝุ่นได้ดีแล้วก็การันตีที่สามสิบครั้งดังนั้นถ้าเราซักเดือนละครั้งก็จะได้
ได้สามสิบเดือน
สามสิบเดือนแต่ว่าถ้าเราซักทุกอาทิตย์
ก็จะได้แค่
สามสิบอาทิตย์
สามสิบอาทิตย์
ก็ไม่กี่เดือนเองถูกปะ ดังนั้นเราก็เลยลดก็คือเพิ่มอายุการใช้งานก็คือใส่ไว้ข้างในแล้วก็ซักเฉพาะผ้าปูที่นอนข้างนอก แล้วอันนี้ก็ซักเดือนละครั้งก็พอ เออ ก็เลยเป็นแบบนั้นอ่ะเนื้อผ้าก็จะนุ่มลื่นอ่ะ แกะออกมา
แล้วอันนี้ก็คือให้เจมี่ แท็บว่ะ
อ๋อ ให้เจมี่ทำอะไร
ให้เจมี่ลองจับดูว่า
อ่าอ่า
มัน
สองอันเนี่ยเทียบกัน ก็คือถ้าเป็นถ้าเป็นรุ่นพรีเมียมเนี่ย มันก็จะ บาง เนี่ย
มันจะบาง
บางแล้วก็
บาง บางแล้วก็นุ่ม
นุ่มแล้วก็ลื่น แต่ว่าถ้าเกิดเป็นแบบธรรมดาจะหนา
หนาแล้วก็ฝืด
แต่ก็นุ่มเหมือนกันนะ จริงๆ ถ้าจะใช้เป็นผ้าปูเลยก็ก็ได้อยู่นะหมามาว่ามันก็
เอากระเอากระดาษออกมาได้ยัง
ออกมาแล้ว
ถึงมันแข็งๆแต่อันนี้ยังอยู่นะ
เออก็คือมันจะหนากว่าไง อันนี้มันจะนุ่มกว่าอืม
เอออันนี้เอาออก
อืม
นี่ อันนี้ก็จะสั้นกว่าอันพรีเมียมด้วย
อืม
มันเป็นมันรูดซิปได้ด้วยดิ
E E A
ข้างในมีอะไรหรือว่ามันมี
O
treasure อยู่ข้างใน
R E G
แล้วก็เวลาซักผ้านี้ต้องต้องยังไง มันต้องซักยังไงผ้าแบบผ้าผ้ากันไรฝุ่น
ไม่รู้
ผ้าปูที่นอนผ้ากันไรฝุ่นของเจมี่อ่ะ ปกติผ้าปูที่นอนต้องซักทุกๆหนึ่งถึงสองสัปดาห์ด้วย
ไม่รู้
สวัสดีครับ
ด้วยความร้อนห้าสิบห้าถึงหกสิบองศาเซลเซียสนานสามสิบ
สวัสดีครับ สวัสดี
นาทีเพื่อฆ่าไรฝุ่น
สวัสดีครับ
นี่ยังไม่ได้ซักนะ เดี๋ยว
สวัสดีคร
ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวั
บ
สวัสดีครับเหรอ เอาเสร็จแล้วเหรอ งั้นก็ bye bye สวัสดีครับ bye bye เลย
บายบาย
<laughs> bye bye สวัสดีครับแล้วเหรอครับ
สวัสดีครับ
อ่ะ แล้วก็ อ่ะ ข้อหนึ่งเปลี่ยนผ้าปูที่นอนอะไร
อื
แล้วก็อะไรเป็นเป็นของกันไรฝุ่น
ม อัน
ข้อสอง
โอ้
ห้ามกระโดดบนโซฟา
เย่เย่เย่
ห้ามกระโดด
no no will
ไอตัวนี้กระโดดตลอดเลย
อ้าว ก็น้องเขาไม่ได้แพ้นี่
แต่เดี๋ยวมันก็ฟุ้งมาหาเจมี่อ่ะเฮ้ยจะมานั่งตรงนี้ทำไมทับผ้าลายฝุ่นด้วย
อ๋อ
เดี๋ยวเออใส่ผ้าใส่ฝุ่นดิ
สวัสดีครับ
อย่าอย่าเออใส่ผ้า
สวัสดีครับ
ดิ เอ้ยเอ้
สวัสดีครับ
ย
ไว้เฮ้ย
สวัสดีครับ
เฮ้
สวัสดีครับ ก็คือห้ามกระโดดบนโซฟา
โอ๊ ย
ใช้ผ้านี่ น่ารักไหม
จะ จำไม่ไหวแล้วนะ
เจมี่ทำด้วยดิ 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 นี่ค่ะ ใส่แบบนี้ไปก็จะกันไรฝุ่นได้แล้ว น่ารักจัง
บู
กันไรฝุ่น <laughs> ดูน้องนี่
ไว้ บู
เออ อันนี้ก็คือผ้าป้องกันไรฝุ่น วิธี
ยายบู
นี่คือวิธีการใช้ผ้าป้องกันไรฝุ่นที่ถูกต้อง
ยาย บู
แล้วทีนี้ไรฝุ่นก็จะไม่เข้ามาในหัว <laughs> แล้วเราก็จะปลอดภัยสะอาดปลอดภัยจากไรฝุ่นดีไหมหรือ
เดี๋ยวมันก็เข้าหน้าปะ
<laughs> งั้นก็ต้องปิดจมูกไว้ดิ
เทวันเรา
จมูก <laughs> พี่เจ้าเอออย่างนั้นอะไรฝุ่นก็จะไม่เข้าเป็นวิธีการใช้ผ้าป้องกันไรฝุ่นที่ถูกต้อง โอเค หืม ดีไหม ดีไหม <laughs> จ้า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  ปิดแล้ว
ไม่มี
ไม่ปิดเหรอ จะเอาอะไรกันแน่ อ่ะ <laughs> ชอบนะ อ่ะ ชอบนะ รู้ไหมว่าปกติอ่ะแดนนี่ทำอะไรคะ
ปกติอะไร
นี่คือช้างน้อย ช้างน้อย แล้วคนพี่อะคะเป็นอะไรฮิปโป
อยู่เดียว
หลุดแล้วละสิก็เองใส่ตั้งกี่ชั้นขนาดนั้น
อยู่เดียว
ไม่เป็นไรยังเหลืออีกหลายชั้น
อยู่เดีย
ฉัน
เออชั้นในอะหลุดปล่อยมันหลุดไป
ว
เออฉัน
อยู่ไป อยู่ไป
เออ ไปส่องกระจกดูไปยังเหลืออีกหลายชั้น ไปส่องกระจกไป
ไม่ฟัง
ส่องกระจกไป
ดูสวย
สวยสวยสวยไปส่องไปส่องไป ไปส่องกระจกดูไป สวยสวย สวยไหม
เออ
เออ ก็พอใช้ได้อยู่นะ เออ ไหน <laughs> อะไรเนี่ย ฮะ <laughs> เออ
ตอง
ส่องกระจกไปเลย
โอเค
อ่า
สำหรับ episode นี้สำหรับ เด็กที่แพ้แบบทั้งแพ้แบบทั้งแพ้ฝุ่นหรือว่าแพ้ไรฝุ่นก็ตาม ก็คือต้อง
สำคัญที่สุดก็คือต้อง
จัดสิ่งแวดล้อมรอบตัวอย่างตุ๊กตาหลงหูตัวนี้ก็คือเจมี่ต้อง พี่เจมี่ก็จ้างให้เขา
มาดูดไรฝุ่น
พี่เขามาดูดไรฝุ่นมาแล้ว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 
ก็คือต้องซัก ก็คือต้องสำคัญที่สุดก็คือต้องจัด
ซัก ซักน้ำร้อนด้วย
ใช่ ต้องจัดสิ่งแวดล้อมในบ้านเนี่ยให้มีฝุ่นน้อยที่สุด
น้อยที่สุดแล้วก็ไร
แล้วก็จะทำให้เกิดไรฝุ่นได้น้อยที่สุด ตุ๊กตาทั้งหมดเนี่ยเราก็เอาไปซักด้วยความร้อนอ่า ห้าสิบห้าถึงหกสิบ องศานานสามสิบ
รู้ได้ไง
นาที แล้วก็ตากแดด สาม ชั่วโมงขึ้นไป
สามชั่วโมง
ใช่ แล้วก็ก็คือจะไม่ให้เกิดไรฝุ่น อ่า เฟอร์นิเจอร์เนี่ยก็พยายามใช้ที่มีผ้าน้อยที่สุด ถ้าเป็นไปได้ แต่ถ้าเกิด ถ้าเกิดหลีกเลี่ยงไม่ได้เราก็ใช้เครื่อง อย่างเฟอร์นิเจอร์อย่างเงี้ยอ่ะ
อันนี้ก็คือเครื่องดูดไรฝุ่นแบบนี้ดูดแล้ว
เออ ก็ ก็ดูดตุ๊กตาก็ได้นะ <laughs> แล้วก็ดูดดูด
แต่อันนี้แบตแบตไม่ค่อยดีละ
อ่ะอ่ะ เอาเมื่อกี้มันใช้จนแบตหมดแล้วไงอ่ะ
อืม
อ่ะ เครื่องดูดไรฝุ่นอย่างเงี้ยก็ใช้ได้เหมือนกันสำหรับในกรณีที่เฟอร์นิเจอร์โอ๊ย
เอ้ยกดเดี๋ยวเดี๋ยว
เผลอ ในกรณีที่เป็นเฟอร์นิเจอร์ผ้าอย่างโซฟาเนี่ย อ่ะ ก็ให้ดูดบ่อยๆ ให้ดูดโซฟาบ่อย
อย่างเช่นหมอน bean bag เนี่ย
ๆ อันนั้นซักเลยดีกว่า
ยัง
อันไหนที่ซัก
ยัง ยังไม่ได้ดูดเลย
อ่ะ สรุปก็คืออันไหนซักได้ซัก อันไหนซักไม่ได้ก็
ดูด
ดูด หรือว่าถ้าอันไหนใส่ผ้าปูที่นอน กันไรฝุ่นได้ก็ใส่ผ้าปูที่นอนกันไรฝุ่นเพราะเมื่อกี้เราพิสูจน์กันมาแล้วว่าพอใส่ผ้าปูที่นอนกันไรฝุ่นปุ๊บเราเอาเครื่องดูดไรฝุ่นมาลองดูดดูก็ไม่มีฝุ่นเลยใช่ไหม
ไม่มีอะไรฝุ่นเลย
เอออันที่ไม่มีฝุ่นคืออันคืออันที่เราใส่ผ้าปูที่นอนเนี่ยผ่านนี่ผ่านมาเดือนหนึ่งเราก็ดูดแล้วก็ไม่มีไม่มีไม่มีฝุ่นไม่มีอะไรขึ้นมาเลยก็คือดีใช้ได้ผ้าปูที่นอน
ก็คือดี
Perfecta ดี
Perfecta เราใช้สีโก อันนั้นคือธรรมดา
ใช่
อันนี้คือแบบแบบพรีเมียม
ก็คือดีทั้งคู่แหละ Perfect อ่าสีโกมันจะมันจะนุ่มกว่าลื่นกว่าส่วนสีสีฟ้าก็จะหนาแล้วก็มันจะหนา
หนานิดหนึ่ง
เออเออมันจะหนากว่าเหมาะสำหรับเอาไว้ใส่ข้างในราคาก็ต่างกันนิดหน่อยแต่ว่าเราเอาไว้ใส่ข้างในเราไม่ได้ใส่ข้างนอก
เก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์
ใช่ก็กันฝุ่นได้ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เลย ก็ถ้าเกิดใส่ผ้าปูที่นอนแล้วซักผ้าปูซักผ้าปูที่นอนทุกอาทิตย์ซักผ้ากันไรฝุ่นทุกหนึ่งเดือนอายุการใช้งานก็คือซักได้สามสิบครั้งก็ควรจะเปลี่ยนใหม่สำหรับผ้าปูที่นอนกันไรฝุ่น
จะไม่เห็นโนหนึ่งด้วย
โอเค แค่นี้เด็กก็จะเลิกทำท่าฟุตฟิต แต่ก็ยังทำอยู่เพราะว่าเพิ่งไปเที่ยวมาใช่ไหมไปเที่ยวไปนอนโรงแรมโรงแรม
แล้วก็ แล้วก็ลืมเอาที่ปิดจมูกไปด้วย
ใช่อ่ะบายบายกันได้แล้ว
ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ถ้าชอบนะคะ
มามามา กินอะไรอยู่
แล้วก็
กินอะไรอยู่คะ
เอ
กินกินอะไรกินอะไร เอ บี ซี ขนม เอ บี ซี อ้าว พูดใหม่ถ้าชอบอย่าลืม
เอ กดไลค์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับ
อย่าลืมติดตามตอน อี พี ตอนถัดไปก็ได้
ถ้าถ้าอยากดู
ถ้าอยากบ๊ายบาย
บ๊ายบาย ก็เลย
บ๊ายบายยังแดนี่
บ๊ายบาย
ไม่เห็นมือเหรอ
ทำไมไม่กดปิด